สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ อาร์ เอ็ม ซี Freenet Channel นะครับวันนี้มาพร้อมกับการอัปเดตข่าวสารข้อมูล หาทั้งในส่วนของไฟล์ด้วยนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับเราจะเล่นเน็ต วี พี เอ็น นั้นนะครับเราก็ต้องมีไฟล์ในส่วนที่จะเล่นใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น แอป เอช ที ที พี Injector นะครับ ซึ่ง อาร์ เอ็ม ซี Freenet Channel ได้มองเห็นแล้วว่ามีความเสถียรนะครับโดยเฉพาะใช้บัญชี ห้า วันนะครับของไทยนะครับ ที ซี พี วี พี เอ็น ดอท คอม นะครับแล้วนำในส่วนของ หนึ่งบัญชีนี้ไปใช้ในส่วนของ Open วี พี เอ็น ได้นะครับโดยคุณแสวงนะครับวันนี้มาพร้อมกับ การอัปเดตข่าวสารข้อมูล ข่าวหนึ่งนะครับก็คือ ข่าวในส่วนว่า ทำไมนะครับนักศึกษาถึงออกมาชุมนุมนะครับและ ที่สำคัญนะตรงหัวข้อข่าวตรงนี้นะครับก็คือ ยำใหญ่ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับซึ่ง ในส่วนของรายละเอียดต่างๆจะอยู่ที่ลิงก์ใต้ คลิปนี้ความได้นะครับก็เป็นการให้ความรู้ในส่วนของรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับไล่เรียงมานะครับ ทำไมท่านอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์นะครับ ถึงต้อง มีการวิจารณ์ในส่วนของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ว่าเป็นอย่างไรและทำไมนักศึกษาถึงออกมาเคลื่อนไหวตรงนี้ก็คงจะให้ท่านชมนั้น ได้เข้าไปมองดูลำดับ และก็จะได้ความรู้ในส่วนของรัฐธรรมนูญไทยที่เกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเกิดการรัฐประหาร มากี่ครั้งนะครับก็ถือว่า ยังไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับก็คงจะให้หลายคนที่สงสัยว่า นักศึกษาทำไมออกมาชุมนุมและจะออกมาวันที่ยี่สิบเก้าเพราะอะไรนะครับ ใน มีอะไรที่ แตกต่างจาก ปีก่อนๆไม่ว่าจะเป็นปี สี่สิบ นะครับซึ่งถือว่า หลายคนนั้นบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญ ที่ดีที่สุดนะครับและก็มาถึงปี หกสิบ ซึ่งถือว่า อานนท์นะครับได้ นำมา วิจารณ์และก็ออกสื่อนะนะครับ เพราะฉะนั้น หลายคนที่ไม่ทราบความ เป็นไปเข้าไปดูก็จะมีความรู้มากขึ้นนะครับวันนี้ อาร์ เอ็ม ซี Freenet Channel นะครับก็คงจะ ให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับเข้ามาทดสอบทดลองตอนท้ายคลิปด้วยนะครับ หลังจากที่ ห่างหายจากการ ปล่อยไฟล์เน็ตมาระยะหนึ่งนะครับผมคลิกหยุดก่อนนะครับ เพราะว่า ในช่วงยอมรับว่าการสื่อสารข้อมูล ในด้านของการใช้เน็ตนั้นแพร่หลายนะครับ ในโลกของยุคโซเชียลนะครับ เห็นไหมฮะ ผมใช้ในส่วนของ ไฟล์ที่ชื่อว่า อาร์ เอ็ม ซี ห้า ดี ห้า วันนะครับ ไทย สิบสามถึงสิบแปด กย หกสาม นะครับเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าหากใครเชื่อมต่อไม่ติดนะอันนี้ติดง่ายมากนะ เห็นไหมฮะ มีรูปกุญแจขึ้นนะครับ ท่านไม่ต้องออกจากหน้าจอนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป ในส่วนต่างๆได้นะครับ จะดูพยากรณ์อากาศ ดูทีวี ดาวออนไลน์นะครับ เข้าแอป ไลน์ เข้าแอป Facebook หรือว่า YouTube นะครับ หรือว่าจะดูทีวีอาจารย์ดาวเทียมช่อง ในส่วนของ เอช ที วี นะครับ หรือ ว่าจะ ที ซี พี วี พี เอ็น ดอท คอม ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าให้ทดสอบทดลองดูนะครับ เข้าได้ไม่ได้อย่างไรก็สามารถที่จะ เพื่อนำมาปรับปรุงในจุดคอมเมนต์ได้นะครับ ผมได้คลิกเข้าไปที่อยู่ใน ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ชอบลิงก์ไหนก็คลิกเข้าไปเลยไม่ต้องออกแอปนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปที่ลิงก์เสร็จนะครับ เราก็สามารถคลิกกลับเข้ามาเพื่อเข้ามาในแอปต่อได้นะครับ หลังจากที่เราเข้าเว็บ ที่อยากทราบหรือว่าอยากมองเห็นนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ดูพยากรณ์อากาศไปนะครับ แล้วก็คลิกกลับนะครับ คลิกย้อน กลับมานะครับ ก็จะเข้าไปที่หน้าแอปเพื่อที่จะดูลิงก์อื่นๆได้ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมคลิกดู ในช่วงของ หรือเป็นลิงก์ของ การดูทีวีออนไลน์นะครับ ช่องอาจจะไม่ครบแต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับสำหรับไฟล์ อาร์ เอ็ม ซี ที่จะแจก ทุกวันนะครับ พร้อมกับข่าวสารข้อมูลเพื่อให้ทันโลกทันเหตุการณ์นะครับ ก็มีอยู่หลายช่องนะครับ เราจะดูช่องไหนนะครับ ผมจะเข้าไปดู เอาดูไทยรัฐทีวีนิดนึงก็ได้นะครับ สำหรับเซิร์ฟไทยนะครับ มี พิเศษก็คือสามารถที่จะดู พื้นที่ ในส่วนของการใช้งานในพื้นที่ได้นะครับ ไม่บล็อกพื้นที่นะครับ แต่ถ้าหากใช้เซิร์ฟ เอส จี สิงคโปร์หรือเซิร์ฟต่างประเทศอื่นนะครับ ในช่องทีวีนั้นบางทีไม่ กับตรงนี้ เพราะฉะนั้น อาร์ เอ็ม ซี ก็เลยสร้างเซิร์ฟไทย ปล่อยวันละหนึ่งไฟล์เท่านั้นนะครับ และสามารถที่จะเล่นเน็ต vpn ได้ครบตามกำหนดเวลานะครับ
อยาก boost วิตามินให้ผิวกาย ไม่เห็นต้องลำบาก ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินเซรั่มผสาน
ขออนุญาตหยุดนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็คงจะให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับ มาเข้ามาทดสอบทดลองดูนะครับ วันนี้ อาร์ เอ็ม ซี Free Net Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ที่มองไม่เห็น ด้วย Breeze Excel ช่วยขจัดคราบเฉียบขาดชำระ ล้าง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Breeze Excel ยิ่งซักยิ่งปกป้อง